ปูเลาเคอตัมประกอบไปด้วย2คำคือคำว่าปูเลาที่แปลว่าเกาะกับเคอตัมที่แปลว่าปูหรือเรียกง่ายๆว่าเกาะแห่งปูและตอนนี้ดิฉันอยู่ที่เกาะแห่งนี้ค่ะปูเลาเคอตัมประเทศมาเลเซีย ปูเลาเคอตัมเป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวแบบไปเช้าเย็นกลับเพราะว่าอยู่ไม่ไกลจากกรุงกัวลาลัมเปอร์ค่ะ หมู่บ้านชาวประมงแห่งนี้เคยเผชิญกับปัญหาขยะล้นเกินจากการเพิกเฉยของคนบนเกาะ แต่ในระยะหลังสถานการณ์เริ่มดีขึ้นเนื่องจากมีกลุ่มอาสาสมัครคอยเป็นหูเป็นตาและเป็นกำลังสำคัญในการจัดการขยะจนคนบนเกาะเริ่มกระดากใจทุกครั้งเวลาจะทิ้งขยะลงทะเล ประกอบกับรัฐบาลท้องถิ่นได้ให้บริษัทเอกชนเข้าไปบริหารจัดการขยะบนเกาะจนทำให้ภาพความสกปรกที่เคยเห็นจนชินตาเริ่มค่อยๆเลือนหายไป
Empty it, put it back, then evening do.
โดเด็กผู้ช่วยผู้จัดการพนักงานเก็บขยะอาศัยอยู่ภายในศูนย์เก็บขยะแห่งนี้ โดยเขาจะต้องทำหน้าที่เก็บขยะที่ถูกทิ้งเกลื่อนกลาดบนเกาะทุกวันมานานกว่า7 ปีแล้วซึ่งเขาบอกว่าช่วงที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามากันมากขยะก็จะมากตามไปด้วย
Kalau buang sampah satu minggu 3 kali. Itu kalau sampah banyak, ya kan, tugas saya kerja kutip sampah saja. Tak tahulah itu. Itu bukan tugas kita lah macam itu.
ถึงแม้ว่าจะมีความพยายามในการจัดการกับปัญหาขยะแต่มาตรการหลายๆอย่างก็ยังคงไม่ค่อยมีประสิทธิภาพมากนักค่ะอย่างที่ทางทีมข่าวไทย PBS ได้เดินทางลงพื้นที่สำรวจบริเวณรอบๆชุมชนนะคะก็ยังคงพบว่ามีขยะอยู่เป็นจำนวนมากค่ะและนี่เองที่ถือเป็นปัญหาหลักที่ยังแก้ไม่ตก แต่ชาวบ้านในพื้นที่ก็ยังคงยืนยันนะคะว่าจะเดินหน้าหาหนทางต่อสู้กันต่อไปค่ะ หนึ่งในวิธีแก้ปัญหาที่คนที่นี่ใช้ก็คือการนำเอาอวนแล้วก็ขวดพลาสติกมาเปลี่ยนให้กลายเป็นที่ดักขยะค่ะ อุปกรณ์ชิ้นนี้เป็นเพียงอุปกรณ์ง่ายๆที่ประยุกต์ของใกล้ตัวมาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งจะช่วยกันไม่ให้ขยะในทะเลเข้าไปในชุมชนเวลาน้ำขึ้นหรือขยะในชุมชนออกไปที่ทะเลเวลาน้ำลงค่ะก่อนจะลงไปเก็บขยะไปทิ้งในอีกที่หนึ่ง ศูนย์รีไซเคิลถือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่สะท้อนให้เห็นถึงความพยายามของคนในพื้นที่ในการฟื้นฟูเกาะแห่งนี้ เฮงบกเม้งทำอาชีพเป็นคนส่งแก๊ส เมื่อก่อนเขาก็เหมือนกับหลายๆคนที่นี่ค่ะที่คิดว่าขยะในทะเลเป็นเรื่องปกติธรรมดาพอน้ำขึ้นมันก็ลอยเข้ามาในเกาะและพอน้ำลงมันก็ลอยออกไปที่อื่นเป็นวัฏจักรแบบนี้เรื่อยไป แต่เมื่อเขาได้มีโอกาสมาเป็นอาสาสมัครที่ศูนย์นี้ ความคิดเรื่องขยะของเขาก็เปลี่ยนไปค่ะ
捡垃圾，捡伊的保特瓶起来，捡清气，毋是保特瓶啦，别项别项物件莫捡，这尾物件到海，毋是，到时定落海，毋是好食啊，毋食垃圾，比如咱人啊掠鱼，毋是食垃圾仝款。
ทุกวันนี้หน้าที่ของเขาคือการเก็บขยะรอบๆเกาะมาคัดแยก ก่อนใช้เรือส่งแก๊สลำนี้ขนขยะกลับเข้าฝั่ง รวมทั้งให้ความรู้กับคนในพื้นที่ ด้วยความหวังว่าสักวันหนึ่ง ความรู้แล้วก็การปลูกจิตสำนึก จะทำให้คนหยุดทิ้งขยะอย่างไร้ความรับผิดชอบสักที